คราวนี้พวกเราจะมาพูดถึงความสงบนิ่งกันบ้าง พวกคุณจะสามารถนำเอาความสมดุลกลับคืนมาได้ ก็ต่อเมื่อพวกคุณอยู่ในชั่วขณะแห่งความสงบนิ่งเท่านั้น ในวันข้างหน้าเมื่อพลังงานที่กำลังถาโถมเข้ามาที่ดาวเคราะห์โลกดวงนี้ อยู่ในขณะนี้นั้นได้เพิ่มระดับความเข้มข้นมากขึ้นไปอีก ชาวโลกทั้งหลายก็กำลังเดินอยู่ในกรอบของกาลเวลานี้ ก็จะประสบกับความโกลาหลอย่างมาก และก็จะพบกับสิ่งที่เหมือนว่าคือความไร้สมดุลทั้งในชีวิตประจำวันและในระดับโลกมากขึ้นไปอีกด้วย ดังนั้นมันจึงเป็นสิ่งสำคัญมาก และก็สำคัญมากที่สุดด้วย ที่พวกคุณจะต้องพัฒนาทักษะการดำรงอยู่ในความสมดุลของตัวเองให้ได้อย่างชำนาญ ท่ามกลางความยุ่งยาก และท่ามกลางช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ พวกเราขอเชิญพวกคุณให้มาฝึกฝนการอยู่ในความสงบนิ่ง โดยการอยู่เงียบๆเพียงไม่กี่นาทีวันละหลายๆครั้ง เพราะว่าเมื่อพวกคุณฝึกฝนเช่นนี้แล้ว และใช้เครื่องมือง่ายๆชิ้นนี้แล้ว มันก็จะทำให้พวกคุณสามารถเข้าสู่ความสมดุลได้อย่างรวดเร็วและง่ายดาย เพราะความสงบนิ่งนี้จะช่วยให้ร่างกายเนื้อ จิตใจ อารมณ์ วิญญาณของพวกคุณอยู่ในความสอดประสานกลมกลืนกัน เมื่อใดที่พวกคุณรู้สึกว่าตัวเองกำลังเครียดอย่างมากที่สุด หรือกำลังถูกรบกวนอย่างหนักที่สุดอยู่ นั่นแหละคือช่วงเวลาที่พวกคุณจะต้องหยุดพักจริงๆแล้วล่ะ แล้วก็อยู่เงียบๆ แล้วก็พักผ่อนซะ จงฝึกฝนอยู่ในความสงบนิ่งอย่างมีสติสัมปชัญญะ ซึ่งการฝึกฝนนี้จะช่วยให้วงจรไฟฟ้าของพวกคุณเปิดรับการชี้นำจากเบื้องบนอยู่ตลอดเวลา แล้วสักวันหนึ่ง การอยู่ในความสงบนิ่งก็จะกลายเป็นเรื่องธรรมชาติสำหรับพวกคุณไป พอๆกับการหายใจเลยทีเดียวล่ะ แล้วพวกคุณก็จะมีสนามพลังงานที่สมดุล ซึ่งมันก็จะช่วยให้พวกคุณสามารถเผชิญหน้ากับประสบการณ์ชีวิตส่วนตัวของตัวเองได้ และมันจะช่วยให้แมทริกซ์ทางพลังงานของโลก หรือสนามพลังงานของโลกสั่นสะเทือนอยู่ด้วยความสมดุลด้วย และก็เหมือนกับทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ภายในโฮโลแกรมแห่งนี้ นั่นแหละ ที่ทำให้การฝึกฝนเข้าสู่ความสงบนิ่งนี้ จะสามารถช่วยยกระดับพลังงานของโลกทั้งโลกให้สูงขึ้นได้ เพราะว่าการกระทำเล็กๆน้อยๆ แต่เต็มเปี่ยมไปด้วยความสุข ความเบิกบาน ความรู้สึกซาบซึ้งใจ และความรู้สึกชื่นชมยินดีใดๆก็ตาม จะสามารถแผ่ส่งคลื่นความสั่นสะเทือนออกไปสู่ภายนอก แล้วไปยกระดับและไปเปลี่ยนรูปแบบของพลังงานทุกๆชนิด ที่มันไปแตะต้องสัมผัสได้เสมอ พวกคุณคนใดที่ฝึกฝนการเข้าสู่ความสงบนิ่งนี้ได้อย่างมีสติสัมปชัญญะแล้ว ก็จะกลายเป็นตัวอย่างให้กับคนอื่นๆ และจะกลายเป็นท่าเรือที่ปลอดภัยให้คนอื่นๆได้พึ่งพา และจะกลายเป็นคลื่นความถี่ที่สมดุลให้คนอื่นๆได้สั่นสะเทือนตาม แล้วจากนั้นจำนวนของพวกคุณก็จะมีเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ เมื่อพวกคุณเหนี่ยวนำให้สนามพลังงานของผู้ที่พวกคุณเข้าไปเกี่ยวข้องสัมผัสด้วยในชีวิตประจำวันเข้าสู่สมดุลตามไปด้วย พวกเราขอสนับสนุนให้พวกคุณฝึกฝนการเข้าสู่ความสงบนิ่งอย่างมีสติสัมปชัญญะดังกล่าวนี้ เพราะว่าการฝึกฝนนี้จะช่วยให้ประตูแห่งความตระหนักรู้บานใหม่ๆให้กับพวกคุณมากมาย และจะช่วยให้การเชื่อมต่อกับผู้นำทางของพวกคุณมีความแข็งแกร่งมากขึ้น กาลเวลาอันเวิ้งว้างกว้างใหญ่มันดำรงอยู่แต่ในปัจจุบันขณะเท่านั้น แต่ความเชื่อและสิ่งที่พวกคุณถูกปลูกฝังมาทั้งหลาย รวมถึงพลังงานแห่งการชอบดิ้นรนต่อสู้ของพวกคุณเอง ก็ไปทำให้กาลเวลากลายเป็นสิ่งที่มีขอบเขตข้อจำกัดไปเสียแล้ว กาลเวลาในบนดาวเคราะห์โลกของพวกคุณนั้น คือระบบความเชื่ออันศักดิ์สิทธิ์ระบบหนึ่ง ซึ่งระบบความเชื่อนี้ได้หยั่งรากลึกและฝังแน่นอยู่ในแมทริกซ์ของพวกคุณอย่างมาก และรวมถึงฝังแน่นอยู่ในโปรแกรมทุกๆโปรแกรมที่ควบคุมกิจกรรมทางด้านความคิดของพวกคุณอยู่อีกด้วย มนุษย์โลกส่วนใหญ่จะมีความเชื่อที่เหนียวแน่นแบบนี้ เกี่ยวกับกาลเวลาอยู่ไม่แบบใดก็แบบหนึ่ง พร้อมทั้งจะมีกฎ และมีวิธีการต่างๆมากมายจนนับไม่ถ้วนในการวัดกาลเวลาด้วย มวลมนุษย์ทุกๆคน มนุษย์โลกทุกๆคน ต่างก็เคยมีประสบการณ์การเลื่อนไหลของกาลเวลามาบ้างแล้ว เช่น ในขณะที่พวกคุณกำลังทำงานที่น่าเบื่ออะไรสักอย่าง คุณจะรู้สึกว่ากาลเวลามันช่างผ่านไปเชื่องช้าเหลือเกิน เป็นต้น แต่ในบางช่วงขณะที่พวกคุณกำลังมีความสุข มีความสนุกสนานเพลิดเพลิน อยู่กับกิจกรรมอะไรสักอย่างที่พวกคุณชอบ ที่พวกคุณรัก พวกคุณก็จะรู้สึกว่ากาลเวลามันช่างผ่านไปอย่างรวดเร็วเหลือเกิน จนพวกคุณสงสัยว่ากาลเวลามันหายไปไหนนะ นี่แหละคือการรับรู้กาลเวลาของพวกคุณละ และโปรดอย่าลืมว่า พลังงานจะคล้อยตามความคิดเสมอ เพราะฉะนั้นแล้วกาลเวลาจึงคล้อยตามความคิดด้วยเช่นกัน แต่ว่าความคิดของพวกคุณก็เกี่ยวกับกาลเวลานั้น ก็จะผุดขึ้นมาจากระบบความเชื่อเกี่ยวกับกาลเวลาของพวกคุณเองอีกต่อหนึ่ง ในขณะที่มนุษย์โลกคนหนึ่ง พวกคุณจึงต้องติดอยู่ในแมทริกซ์ของกาลเวลานี้ แต่ในฐานะที่พวกคุณเป็นรูปธรรมชีวิตหลากมิติรูปธรรมหนึ่ง พวกคุณก็สามารถที่จะก้าวออกมาจากแมทริกซ์ของกาลเวลาของโลกที่มีข้อจำกัดอันนี้ได้ด้วย ซึ่งทั้งหมดนี้มันก็ขึ้นอยู่กับความตระหนักรู้ของพวกคุณเอง และก็ขึ้นอยู่กับการฝึกฝนของพวกคุณด้วย ลองมองดูความเชื่อทั้งหลายของพวกคุณเองดูสิ แล้วลองตั้งคำถามกับความเชื่อของตัวเองเกี่ยวกับกาลเวลาดูสิ ลองพิจารณา ลองสังเกตดูว่าพวกคุณพากันเคารพบูชากาลเวลาได้อย่างไร พวกคุณพากันปรารถนากาลเวลาได้อย่างไร พวกคุณพากันตีกรอบกิจกรรมต่างๆของตัวเองด้วยกรอบของกาลเวลาได้อย่างไร แล้วจากนั้นก็ลองมาสังเกตดูว่าการดิ้นรนต่อสู้ของพวกคุณ และสิ่งที่ดูเหมือนว่าเป็นความเครียดของพวกคุณนั้น มันถูกสร้างขึ้นมาจากความเชื่อเหล่านั้นได้อย่างไร ต่อจากนั้นก็ให้ลองสังเกตดูอีกว่าจิตสำนึกมวลรวมของคนทั้งโลก ได้บรรจุความเชื่อที่เกี่ยวกับกาลเวลาเหล่านี้เอาไว้ได้อย่างไร และถ้าจะขอให้พวกคุณมองดูแมทริกซ์ของกาลเวลาด้วยวิธีการใหม่ๆดูบ้าง ก็คงจะเหมือนกับการไปถามปลาเกี่ยวกับน้ำที่มัน ว่ายอยู่นั่นแหละ หรือเหมือนกับการไปถามนกเกี่ยวกับอากาศที่มันบินอยู่นั่นแหละ เพราะว่าปลาก็จมอยู่แต่ในน้ำเหลือเกิน ส่วนนกก็จมอยู่แต่ในอากาศเหลือเกิน จนพวกมันไม่สามารถรับรู้ถึงความแตกต่างได้ ดังนั้น ใครก็ตามที่ต้องการจะเข้าใจแนวคิดเกี่ยวกับกาลเวลานี้ คนคนนั้นก็จะต้องรู้ซะก่อนว่า จะต้องสืบสวนให้พบซะก่อนว่า แมทริกซ์ของกาลเวลาของพลังงานกาลเวลานี้กำลังควบคุมและบงการชีวิตของตัวเขาเองอยู่อย่างไร ลองสังเกตดูบ้างที่กาลเวลาสะดุดสำหรับพวกคุณ และตรงไหนบ้างที่พวกคุณปล่อยให้มันไหลไปตามปกติ และลองสังเกตดูว่าบ่อยครั้งแค่ไหนที่พวกคุณสามารถดำรงอยู่ในปัจจุบันขณะได้อย่างแท้จริง จงฝึกฝนการนำเอาความตระหนักรู้ของตัวเองเข้าไปอยู่ในปัจจุบันขณะ และจงเฝ้าสังเกตดูว่าพวกคุณพูดถึงกาลเวลาว่าอย่างไรบ้าง เช่น ฉันไม่เคยมีเวลาพอเลย เวลากำลังจะหมดแล้ว เวลาเร่งเข้ามาอีกแล้ว เป็นต้น และลองสังเกตดูว่าคุณจะแชร์ความเชื่อที่มีข้อจำกัดเกี่ยวกับกาลเวลานี้ร่วมกันได้อย่างไร จงเล่นกับสิ่งนี้ จงทำให้มันเป็นเรื่องสนุกไปเลย เพราะว่าพวกคุณไม่จำเป็นจะต้องไปซีเรียสกับมัน เพราะว่ากาลเวลาไม่ได้มีความศักดิ์สิทธิ์อย่างที่พวกคุณอุปโลกมันขึ้นมาหรอก เพราะว่ามันสามารถเลื่อนไหลและยืดหยุ่นได้ เพราะฉะนั้นจงยินยอมให้ตัวเองยืดขยายความคิดเข้าไปอยู่ในแมทริกซ์ของกาลเวลาของพลังงานแห่งปัจจุบันขณะอันยิ่งใหญ่อลังการและไร้ขีดจำกัดนั้น และจงจำไว้ว่าจากปัจจุบันขณะนี้เองที่พวกคุณสามารถก้าวออกมาจากกาลเวลาออกมาจากนอกกาลเวลาได้ และถ้าเมื่อใดที่พวกคุณได้ประสบกับกาลเวลาในแบบที่เป็นความเวิ้งว้างกว้างใหญ่ไพศาลแล้วล่ะ ก็จงยอมรับกับตัวเองเสีย และถ้าเมื่อใดที่พวกคุณได้ประสบกับปรากฏการณ์ Synchronicity แล้วล่ะก็จงยอมรับกับมันด้วยเช่นเดียวกัน เพราะว่านี่เป็นการเลื่อนไหลของกาลเวลาด้วยเช่นกัน ขอขอบคุณเพจข้อความจากต่างมิติโดยคุณชยุทธนวรัตน์มาณที่นี้นะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ